หน่วยการจัดประสบการณ์ที่หนึ่ง เรื่อง ปฐมนิเทศ
สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทายทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาแนะนำตัวว่าคุณครูเป็นใคร เอ๊ะเด็กๆอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เพราะว่าเมื่อเทอมที่แล้วเด็กๆอยู่กับคุณครูกุ้ง คุณครูรุ่ง แล้วก็คุณครูอู๊ดใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้เด็กๆขึ้นอนุบาลปีที่สองแล้ว เด็กๆจะต้องเปลี่ยนคุณครูคนใหม่ ซึ่งเด็กๆก็ยังไม่รู้จักเลยว่า เอ๊ะ คุณครูคนใหม่ของฉันชื่ออะไรนะ คุณครูก็จะมาแนะนำตัวค่ะว่าคุณครูชื่ออะไร คุณครูชื่อนางสาวอนุตรา เหมวิพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นคือคุณครู Vavalen Tine นั่นเองค่ะ เอ๊ยาวจังเลย ชื่อเล่นคุณครูทำไมยาวจังนะ แต่เด็กๆอนุบาลสองปีที่แล้ว เรียกสั้นๆว่าคุณครูทายนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีอีกคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่กับคุณครูทาย ก็คือคุณครูตุ๋ยนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ ก็จะมีคุณครูทายและก็คุณครูตุ๋ยนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนเด็กๆอยู่อนุบาลสามขวบใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เด็กๆโตขึ้นมาแล้ว ก็ได้มาอยู่อนุบาลสอง สี่ขวบนั่นเอง
ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักคุณครูแล้วว่าชื่ออะไร แต่คุณครูทายยังไม่รู้จักเด็กๆเลยค่ะ คุณครูทายก็เลยมีการบ้านมาให้เด็กๆทำง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัวชื่อจริงและชื่อเล่นของเด็กๆนะคะ โดยให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนถ่ายให้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ่ายวิดีโอแนะนำตัวของเด็กๆแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มอ่าเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละคุณครูทายเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มีใครชื่ออะไรบ้าง คุณครูทายขอฝากการบ้านเล็กๆนี้ให้เด็ก
หน่วยการจัดประสบการณ์ที่หนึ่ง เรื่อง ปฐมนิเทศ นี่คือโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ของเรา และนี่คือตึกอนุบาลเก่าของเด็กเด็กสามขวบนะคะ แต่ปัจจุบันเด็กๆจะเรียนที่ตึกนี้อนุบาลสอง ตึกของเราจะหน้าตาแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อน ห้องเรียนอนุบาลสองจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ หน้าประตูโรงเรียนจะมีครูเวรประจำวัน เด็กๆจะผ่านจุดคัดกรอง ตรวจวัดไข้อุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เมื่อเดินมาถึงตึกอนุบาล เด็กๆจะต้องวางรองเท้าที่ชั้นวางรองเท้าตามสัญลักษณ์ของเด็กๆ เมื่อขึ้นมาถึงห้องเรียนเด็กๆเก็บกระเป๋าบนชั้นและนำที่นอนใส่ลงไปในช่องของตัวเองตามสัญลักษณ์นะคะ ในห้องเรียนก็จะมีลิ้นชักตามสัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะ มีมุมนิทานให้เด็กๆได้อ่านหนังสือ มีมุมเล่นบทบาทสมมุติ และมุมอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงโชว์ผลงานเด็กๆ สมาชิกหน้าห้องเรียน บัตรคำบัตรภาพต่างๆ คำศัพท์ติดรอบห้อง รวมถึงแก้วน้ำของเด็กๆด้วยนะคะ แปรงฟัน มีมุมน้ำดื่มให้เด็กๆสามารถกดน้ำดื่มได้เลย โดยใช้แก้วประจำตัว เมื่อเด็กๆต้องใช้บันไดขึ้นและลง เด็กๆต้องจับราวบันไดทุกๆครั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะ เมื่อลงจากบันไดเด็กๆก็จะเจอกับชั้นวางรองเท้า เด็กๆหยิบรองเท้ามาสวมใส่ได้ ตอนเช้าก็จะมีกิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติสวดมนต์ เด็กๆร่วมกิจกรรมที่หน้าเสาธง บางวันเด็กๆก็จะได้ออกกำลังกาย เมื่อเข้าห้องเรียนเด็กๆก็จะได้เจอกับคุณครู พูดทักทายสวัสดีตอนเช้า โดยเด็กชายจะพูดกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ ส่วนเด็กหญิงจะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ และเด็กๆก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษกับ teacher เด็กๆจะได้เรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้แต่ละสัปดาห์นะคะ มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ประดิษฐ์ เกมการศึกษาต่างๆ แล้วก็เล่นเสรีตามมุมต่างๆนะคะ เป็นเกมสนุกๆ ต่อบล็อก ต่อเลโก้นะคะ รวมถึงเด็กๆจะได้ฟังนิทานแล้วก็อ่านนิทานที่มุมนิทานด้วย เมื่อทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อย เด็กๆจะช่วยกันเก็บโต๊ะคนละไม้คนละมือช่วยกันยกนะคะ น่ารักมากๆเลย และได้เล่นเครื่องเล่นสนามค่ะ เมื่อได้เวลารับประทานอาหารกลางวันนะคะ เด็กๆจะมาหยิบแก้วประจำตัว แล้วก็ไปล้างมือค่ะ เด็กๆเดินเป็นแถวระเบียบเรียบร้อยไปที่โรงอาหาร เมื่อถึงหน้าโรงอาหารก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกครั้ง และเมื่อเด็กๆรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วได้เวลาแปรงฟันนะคะ เมื่อถึงเวลาพักผ่อน เด็กๆปูที่นอนเรียบร้อย สวดมนต์ก่อนนอน เมื่อถึงเวลากลับบ้านเด็กๆตื่น และพับที่นอนด้วยตนเอง หลังจากนั้นเก็บกระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้าน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ปฐมนิเทศ เด็กๆก็ได้รู้จักคุณครูทั้งสองท่าน รวมถึงห้องเรียนของเรา ชั้นวางรองเท้า สัญลักษณ์ต่างๆ รวมถึงมุมต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ